กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ สนับสนุนโดย Trocadero Group The Ultimate Clinic ทุกความงามออกแบบได้ กดดัน
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ วันนี้จะพามากดดันกับร้านเตี๋ยวตาโต แต่ทำไมถึงต้องตาโต เอ๊ะ ยังไง เดี๋ยวเราไปสืบดูนะคะว่าทำไมถึงต้องตาโต เจ้าของร้านสาวสวยค่ะ น้องติ๊ก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่แหนสวัสดีค่ะ
นี่ พี่ชอบชื่อร้านมากเลย
ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวตาโต แล้วมันเป็นนกฮูกเหมือนกับแบบนกฮูกที่ไม่หลับไม่นอน
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
แล้วมีอะไรอีกไหมที่ตาโตมีอะไรอีกไหม
คือจริงๆแล้วอะตาโตทุกอย่างในเมนูเรานี้ตาโตหมดเลยนะคะ
ว้าวแบบ
กินแล้วต้องแบบว้าวตาโตอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช
ว้าว ทั้งแซ่บและอาหารหลากห่ลายแล้วก็เปิดถึง
ใช่ค่ะ เปิดถึงตีสามค่ะศุกร์ศุกร์เสาร์นะคะเปิดถึงตีสามแต่ถ้าเกิดเป็นวันธรรมดานะคะ
ตีสาม
สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มค่ะ ศุกร์เสาร์ สิบเอ็ดโมงถึงตีสามเอาใจนักเที่ยวคนนอนดึกเอาใจนกฮูกค่ะ
โอ้ ดีรู้ไหมเพราะว่าธรรมดานะเราไปเที่ยวดึกๆเนี่ยเราก็ต้องมีแบบว่ากินแต่ข้าวต้มก็ต้องกินกับค่นเยอะๆแต่เราบางทีเราอยากจะกินสองคนกับคนที่เรามาด้วยก็มาที่ร้านนี้เลย
ใช ค่ะ ที่จอดรถสะดวกสบายค่ะ นั่งทานก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงทองหล่อซอยสิบค่ะ
เอ๊ะอยู่ตรงไหนนะ
โครงการอารีนาเทนค่ะ
โอ้สบายเลยนะแล้วถึงก็มากินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ดีที่สุดเลยค่ะที่จอดรถไม่เสีย
ใช่ค่ะ คือถ้าเกิดจะมาทานที่เตี๋ยวตาโตนะคะ เพียงแค่บอกกับรปภนะคะ บอกว่ามาทานเตี๋ยวตาโต เท่านั้นนะคะ ไม่เสียค่าจอดรถค่ะ
นี่ นี่ใครๆบอกเส้นใหญ่อันนี้สายเคเบิล ใหญ่ยิ่งกว่า อันเนี้ยนะชอบมากเลยเลยรู้ไหมต้มไข่เสมอต้นเสมอปลายมาก
ค่ะ
ทุกจานเหมือนกันหมดเลยคนต้มนี่คนต้มเก่งมากนะคะ
ค่ะ คือ train มาอย่างดีค่ะ คือเรา train อันดับแรกเลยค่ะร้านเราเมนู signature คือไข่ เพราะฉะนั้นการต้มไข่ทุกจานทุกชามเราให้ความพิถีพิถันมาก
นี่แซ่บระดับที่เท่าไหร่มันมีมีสี่ระดับแซ่บใช่ไหม
ใช่ค่ะคือ ใช่ความแซ่บจะมีสี่อันดับนะคะ คือจะมีอันดับหนึ่งก็จะแซ่บน้อยหน่อย ดูไข่สิคะ โอ้โหแบบ
นี่
ไข่แดงเด้งดึงดึง
ไม่ได้ไข่ปลอมนะดึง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 นะนี่
ดึงดึง อันนี้จะเรียกว่าไข่ลาวา
เราเอาไม่ใช่ออนเซ็นแล้วเราลาวานะ
ใช่ค่ะลาวาเมื่อกี้ที่ดึงดึงอะค่ะหรือดึงอันนั้นเรียกว่าไข่ตาโตค่ะ
อ๋อ ขอบอกนะก๋วยเตี๋ยวอร่อยจริงๆมันแซ่บมันเหมือนแบบชีสอ่ะมันกดดันอ่ะกดดันอ่ะผ่านไปแล้วนะ
กดดัน
เมนูนี้นะเขาเรียกว่าอะไรนะภาษาจีนอะไรจุ๋ย
ค่ะ จุ๋ยกล้วยค่ะ
จุ๋ยกล้วย หาทานยากมาก
ใช่คือสมัยนี้หาทานยากแล้วก็หาทานอร่อยอร่อยยากด้วยค่ะอันนี้เราทำเองสะอาดอันนี้ขอแอบบอกเลยนะคะเป็นสูตรของคุณเล็กขวัญใจเจียวรานนท์ค่ะ
จริงๆ ขออนุญาตนะคะ สูตรเขาเองเลยเหรอ
ใช่เป็นสูตรเขาเองเป็นสูตรตั้งแต่สมัยแบบต้นตระกูลเขาเลยค่ะหาทานอร่อยอร่อยยากมากต้องบอกเลยตรงนี้
โหเหนียวอ่ะหนึงมากเลยอ่ะ
ดึงๆใช่ไหมคะมันจะแบบ
แต่หาทานยากจริงนะ
นุ่มๆดึงๆ ใช่ใช่ค่ะ เห็นท่าพี่แหน่ทานแล้วแบบหิวด้วยเลย
เมื่อกี้ตอนที่พี่นั่งทานอยู่ข้างในอ่ะ
ค่ะ
พี่สงสัยนิดหนึ่งเลยไหมว่าทำไมจานนี้เกี๊ยวทอดเนี่ยคนสั่งทุกโต๊ะเลย
จานนี้ชื่อเกี๊ยวหมูตาโตค่ะ อร่อยยังไง ดียังไง เราทอดใหม่ทุกจาน ไม่ใช่ว่าทอดทิ้งไว้แล้วก็เอามาเสิร์ฟ
อ๋อไม่เหมือนกับก๋วยเตี๋ยวที่ทอดเยอะๆๆเอาไว้
ใช่แล้วแล้วก็เกี๊ยวที่อร่อยเนี่ย สังเกตว่าเวลาทอดเนี่ยจะต้องเป็นตะปุ่มตะป่ำนะคะ
อ่ะ
คือมันอาจจะดูแบบเอ้ยไม่ได้สวยงาม แต่ถ้าเกิดเป็นตะปุ่มตะป่ำเนี่ยคืออร่อย
แป้งอร่อยนะกรอบมากเสียงดังมาก
เสียงดังมาก
เหมือนแผ่นดินไหว
<laughs> เพราะมันตะปุ่มตะป่ำมากใช่ไหมคะ
อย่างปีกไก่ทอดเนี่ยพี่เดชชอบทอดนี้มากทอดบนนี้ไม่ชอบเลยมันเนื้อเยอะร้านอื่นก็มีตั้งเยอะแยะนะ
ค่ะ เออ ค่ะ
มันแตกต่างยังไงจากร้านอื่น
อันนี้เรียกว่าปีกฮู้
อ๋อ
อ่าปีกฮู้คือ คือการหมักไก่ของเราเนี่ย เราแบบจะไม่ใช่แบบหมักแป๊บเดียวแล้วก็มาทอด
ใช้มือเลย คือ กัดไปปุ๊บกรอบแต่ข้างในเนี่ยมันจุยซี่
อ่าถูกต้องใช่ค่ะ
มันฉ่ำ มันจะพูดยังไงภาษาไทยฉ่ำฉ่ำนะแต่มัน
อ่าฉับเออชมจุใช่ใช่ชมจุยซี
มันจุยซี่มันเป็นแบบมันนุ่ม่เออจริงๆมันมีแบบ
ใช
น้ำหวานๆอยู่ข้างใน
่ ค่ะ
เออ ข้าวหน้าไก่เนี่ยกล้าท้าดียังไงลองอ่ะห้าแยกก็เปล่า
อันนี้ข้าวหน้าไก่ราชวงศ์
ราชวงศ์อะไรคะราชวงศ์ถังราชวงศ์อะไรคะ
รวมทุกราชวงศ์เลยค่ะ ก็คือว่าข้าวหน้าไก่เราเนี่ยดึงจุดเด่นของแต่ละที่มาเพื่อที่จะมารวมอยู่ในจานนี้จานเดียว
เพราะว่าบางเจ้าเนื้อไก่อร่อยน้ำไม่อร่อย
ถูกค่ะ บางเจ้าแบบอุ้ยเหนียวมาก แล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับกุนเชียง อาหารแต่ละจานเนี่ยค่ะ จะต้องคัดสรรวัตถุดิบอย่างดีที่สุด
ทำแบบนี้แล้วอร่อยนะ
ใช่ แล้วก็คือที่สำคัญต้องหั่นเป็นลูกเต๋าด้วย
อืม ใช่
ค่อยแบบเหมือนกับว่าเวลาทานกับข้าวหน้าไก่สามารถจะทานไปในคำเดียวกันได้เลย
แซ่บไหมเนี่ย
ดูจากหน้าตาก็แซ่บอยู่แล้วค่ะแต่
ได้แซ่บเหมือนเรา
ใช่ค่ะ
ของเราดูหน้าตาอ่อนหวานแต่เราก็แซ่บนะข้างใน
ค่ะ อันนี้เป็นเมนูใหม่ ซึ่งสร้างขึ้นมาชื่อว่าไข่รักยำ
ตอนตอนแรกนึกว่าถูกลุมทำร้ายไข่รักยำไม่เอานะอย่ามาลุมซ้อมเซิร์มไม่เอานะคะกลัวค่ะ
ค่ะ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวห่อทำเองตั้งแต่แป้งเลยค่ะ
จริงหรือเปล่าเมาเมาเมาแน่นมาก
ต้องคือต้องดูไส้ว่าไส้แบบไส้แน่นมากจริงๆ
นี่ ไส้แน่นมากแน่นเหมือนพวกเราเลยเนื้อแน่นมาก
นั่นปังนั่นปังเลยนะคะ
แน่นปึงแน่นปังตอนนี้ถ้าเราเอาไมค์เข้าใกล้คุณติ๊กเนี่ยจะมีแต่เสียงเอือกเอือกเอือกเพราะว่า
มองพี่แหน่ทาน
พี่ พี่ชิมอร่อยแต่เขาพูดแล้วเขาก็ ตลอดเวลา จริงๆเพราะว่าพี่แอบเห็นแล้วล่ะท้องของเราจอกจอกจอ
ค่ะ พี่ไหนอย่าเพิ่งรีบอิ่มนะคะยังมีอีกนะคะ
อาหารเซ็ตเหรอเอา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 
เป็นเมนูข้าวซึ่งร้านเราจะมีทั้งเมนูข้าวแบบก๋วยเตี๋ยวอาหารทานเล่นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เขาเรียกว่าเซตเหนือใต้
อ๋อเหนือมันจบพบรักใต้
อ่าใช่ ใช่ดูสิคะเหนือใต้ยังไงอันนี้คือแกงฮังเล
คังเรเหนือมาเลย
อ่าใช่ อันนี้คือแกงเหลืองค่ะ
คู่กับ ถ้าอันนี้พี่ไหนจะตั้งนะคะพี่ไหนจะตั้งชื่อว่ารักไม่มีพรมแดน
อ๋อรักโอ้โห
อาเหนือใต้มาเจอกันไม่มีพรมแดนไม่ต้องมานะคะ
วิตายแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวต้องขอยืมชื่อนี้ไปใช้ในเมนูได้ไหมคะ
ค่ะ รักไม่มีพรมแดน อยู่เหนืออยู่ใต้ก็มารักกันได้นะคะ
อ๋อ
อยากซื้อกลับบ้านจังเลยอ่ะอร่อยจริง
อันนี้เป็นแกงเหลืองพริกแกงนี้
ทั้งหมดนี่เท่าไหร่อ่ะเต็มเนี่ย
เอางี้นะเซตนี้ละค่ะ
เท่าไหร่
ร้อยกว่าบาท
ร้อยบาทเอง อร่อยมากเลยทุกอย่างเลยมันมีอีกไหมเนี่ย
ค่ะ มีอีกค่ะ
มีเหรอ
มีอีกค่ะ
เมนูเยอะแยะนี่เลยเหรอ
เมนูจริงๆแล้วก็ไม่เยอะมากนะคะพี่แหนยังเหลือเนื้อที่ของกระเพาะเอาไว้ให้อีกอาหารอีกไหมคะ
เหรอ อ่ะมีมายกมายกมาเร็วเร็วเร็วอ่ะมามามา
ได้เลยค่ะ แต่อันนี้จะเป็นบะหมี่ซี่โครงหมูอบน้ำผึ้งซึ่งติ๊กอยากจะให้ลองตัวซี่โครงมากเพราะว่าซี่โครงนี้ต้องบอกว่า
ลองดู ต้องลองต้องลองเพราะว่าไม่ไม่
ตุ๋นข้ามวันนะคะ
ไม่เชื่อหรอก
ก็คือว่าจริงๆแล้วซี่โครงหมูตุ๋นอบน้ำผึ้งเนี่ยทานกับข้าวได้ด้วย เป็นไงคะ
นุ่มมาก
แล้วก็ตัวหมูแบบ
นุ่มมากมันนุ่มแบบธรรมชาติไม่ใช่นุ่มแบบแบบถูกซ้อมใช่
อันนั้นน่วมปะคะที่ถูกสอนน่วม
นั่นน่วมนั่นน่วมนั่นไม่ใช่นุ่มนั่นน่วม
อันนี้คือเป็นบะหมี่ฮังเลค่ะ
ฮังเลใช่ไหมคะ
ก็คือว่าจะมีฮังเลใช
เมื่อกี้เราชอบนะอุ้ยมัน่มีนี่ด้วยแคบหมู
ใช่แค่หมูด้วย
ชอบมาก
ซึ่งเป็นการผสมผสานที่แปลกๆแต่พอทานแล้วมันลงตัวมากเลยค่ะมันมีฮังเลมีแคบหมูมีกุนเชียงมีไข่ยิ่งถ้าเกิดสมมติว่าใครชอบทานแบบเหมือนกับให้จุยซี่หน่อยตีไข่ให้แตกค่ะ
อ๋อ
แล้วก็แล้วก็คือแบบน้ำของไข่แดงเนี่ยมันก็จะไปเคลือบเส้นมันก็จะรสชาติโหกลมกล่อมมากเลยอ่ะ
อืม ตอนแรกพี่เห็นติ๊กสวยสวยพี่นึกว่าติ๊กไปฉีดมาไม่ต้องเอามาทานร้านเตี๋ยวตาโตปากเจอสวยนะคะปากพองเลย
อ๋อ ปังปักเจอแดงออกไปเลยใช่ไหมคะ
งานลิปสติกก็ไม่ต้องทากับปากเจอกำลังงามเลย
เอ อใช่ค่ะ
ทั้งหมดนี้ขอบอกว่าสมกับที่มาร้านนี้เตี๋ยวตาโตกด
กดดัน
ดัน
นอกจากหน้าตาที่สะสวยราวกับนางสาวไทย คุณติ๊กวิลาสินีก็ทำให้เราได้เห็นว่าเธอไม่ได้มีดีแค่ความสวยเท่านั้นนะคะ เพราะว่าตอนนี้เธอควบตำแหน่งนั่งแท่นบริหารร้านก๋วยเตี๋ยวตาโต ตาโตเหมือนดวงตาสวยของเธอนั่นเลยล่ะค่ะ แหมทั้งสวยทั้งเก่งแล้วก็ยังมีเสน่ห์ปลายจวักหนุ่มๆทั้งหลายเชิญมาแวะขายขนมจีบได้ที่ร้านเตี๋ยวตาโตของเธอเลยนะคะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ